สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันอังคารที่สองเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทาง หวยฮานอยโค้งสุดท้าย ก่อนที่จะมารับชมแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ เรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมอย่างมีสตินะคะ พี่น้องจ๋าตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะคะ พี่น้อง อาจจะมีคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ วงเล็บนะคะ แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โอเคจ้า เรามารับชมแนวทางกันดีกว่าเนาะว่า มีตัวไหนบ้างวันนี้สายสุขภาพวิ่งลูดนะคะ ให้ไปเลขห้าค่ะ เลขห้านะคะ ฟันให้ห้าเจ็ดนะคะ เบิ้ลให้เจ็ดเจ็ด ห้าห้า แล้วก็ เลขจุดเมื่อเช้าที่จุดให้มันมันเลข หก แปดห้านะคะ กลับหัวให้เป็นเก้า แปดห้านะคะ แล้วจุดให้ของเมื่อวานที่เป็น ให้ลาวพัฒนาสามารถเอามาเล่น ในวันนี้ได้นะพี่น้อง เพราะว่ามันเลขตัวเดียวกันเลย แค่เพิ่มเลขห้าใส่ ห้าแค่เพิ่มเลขเจ็ดให้ เมื่อวานที่จุดได้ห้าเจ็ด เก้าแปดนะคะ เมื่อเช้าลืมเขียนให้เลยมาเขียนแล้วย้อนหลังให้ แล้ว สามตัวตัดเล่นไปที่ สี่หกห้านะคะ ชุดกัน สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เก้าสี่ ตัวที่ชอบก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะ เจาะให้ เจาะเน้นให้ไปที่ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าสี่นะคะ ตัวที่ชอบก็จะเป็น ห้าแปด กับห้าสี่นะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขไม่เยอะนะคะพี่น้องตัวเลขไม่เยอะนะคะ นี่คือโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ ของงวดประจำวันอังคารที่สองเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ สายสุขภาพวิ่งรูดเลขห้านะคะฟันห้าเจ็ดนะคะเบิ้ลเจ็ดเจ็ดห้าห้านะคะเลขจุดจุดวันนี้จุดได้หกแปดห้ากับหัวให้เป็นเก้าแปดห้านะคะ เลขจุดเมื่อวานให้เป็นแนวทางของหวยลาวนะคะก็ห้าเจ็ดแปดเก้า แปดหกเจ็ดห้าคือกลับให้นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนเลขสามตัวสามตัวตัดเล่น สามตัวตัดเล่น สี่หกห้านะคะสี่หกห้านะคะ ส่วนเน้นเจาะให้ ห้าศูนย์ห้าเก้าห้าแปดห้าสี่นะคะเอ่อ เอ่อ ที่ชอบก็คือจะห้า ห้าแปดกับห้าสี่นะคะที่วงกลมให้คือเลขที่แอดมินชอบนะคะส่วนชุดกันนะคะไปสี่เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งแปดเก้าสี่นะคะตัวที่ชอบก็จะวงเล็บให้อันนี้นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ